กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านที่เขามาหาส้มซ่องน้องนาดเนาะเมื่อเฮาก็สิไปเยี่ยมบ่าวต้นกล้า
แม่น
สบายดีลูก
ไปเบิดป้าป้าสามสาวไปเบิดเลย ไปเยี่ยมร้านเคย
ว้าวบ้านต้องเว้าดังๆเด้อจ้า
<laughs> แม่น
เดี๋ยวคุณบ้านก็ต้อง อันนี้เป็นทางไปพี่น้องเอ๋ย
แม่น
คลิปนี้ก็เฮาสิรีวิวถนนหนทางแล้วก็หมู่บ้านให้เบิ่งเนาะ คลิปนี้นะพี่น้อง นี่ถนนหนทาง
ว่าว่าใกล้สำได้แม่นซำ
นี่ แต่ก็ไกลเด้อ
ใกล้เฮาก็บ่สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเนาะเพราะว่า
ถนนหนทางเฮาก็แบบนี้แหละ
แม่น เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายให้เบิดเพราะว่าย้านป้าลุงเบิ่งเฮิงหั้นนะ แบบมันมันบ้านไกลเนาะเฮ้ย
ไป ประมาณจักกิโลอะประมาณ
ฮอด
ประมาณสามสิบกว่าสี่สิบนี่แหละสี่สิบกิโลได้
แม่นลงไซของเลย
อันนี้จะลงลงไปทองแหละตรงขามกับบัดอุบลราชธานีพุ่นเนาะ
ท่าประซุม
หรือว่าเขมราชเนาะเออ
แม่นเขมราฐ
และทางไปพุ่นแหละ ลงขามกับเขมราชพุ่นแหละบ้านนี่แหละ โอ้ ถ้าปฏิขี่บ่ไหวปานใด
หนทางไปบ้านอะ
ไปปีเนี่ย
นาหัวข้ามมานี่แม่น
อันนี้ฮะกวิทมาจากบ้านน้ำมงนะพี่น้อง ฮะกับไกลบ้านน้ำมงออกมาเนาะ เออไปนี่ก็สิเป็นบ้านนาหัวคำหรือว่าบ้านนั่นนาหัวปังบ้านปังนะพี่น้อง
ทางไปบ้านแม่น้องมินนี่
แม่น สี่สาวพาไปแหละพี่น้อง เมื่อนี่สี่สาวบ่มีเจ้สายเมื่อนี่มีมีแม่พุ่งมาแทน พี่น้องเอ้ยไปสี่สาวพี่น้องกับม่วนได้นะพี่น้อง
ลงไปบ้านเคยมา
สิไปบ้าน
แม
บ้านเริ่มเค่ยหล่ะเริ่มเริ่มไปเริ่มหนามันก็ไปหมดเลยหนาก็ไปเนาะ
น แม่น
อย่ามาบ่สบาย บ่สบายแบบป่วยว่ามาบ่ได้
เพิ่นขับรถไกลบ่ได้เพิ่นนำ
แม่เจ็บเป็นท้อง
แม่น เฮาก็เลยสิไปเบิ่งกับหูกับตาแหล้วว่าสิเป็นอะไรเนาะเฮาก็บ่จักคือกันแหละได้ยินแต่เพิ่น เฮาโทรไปนะ เฮาโทรไปน่ะได้ยินแต่ว่าเฮาก็เลยบอกให้ขึ้นมาพี่เฮาว่า เป็นอะไรเพิ่นว่าไปขี่รถไกลบ่ได้ว่ารถเต้นแรงแล้วเจ็บลำไส้ข้างในน่ะเพิ่นว่า อันนี้เราก็เลยแบบว่าสิลงไปเยี่ยมเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดอาการหั้นนะ
ผัวกับเมียก็แยกกันอยู่ลูกกันก็กำลังสิออกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าแยกกันให้กันผิดกันดอกพี่น้องเพิ่นก็แบบไป
แม่
แบบว่ามีส่งโรงส่งหยังเพิ่นก็ไปเข้าใจหยังเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เด้อยู่บ้านเฮาบ่บ่ค่อยมีหยังเฮ็ดเนาะ เพิ่นก็เลยลงไปอยู่พุ่นหาหาเงินน่ะนะพอได้ปิ่นปัวตัวเองนั่นแหละ
แม่ มีแต่ได้ยินแต่เพิ่นโทรมา ว่าอยู่มีแต่อยู่เรือนบ่ได้ไปไสก็สิหาถ่ายคลิปแถวนั้นแหละอยากให้ป้าลุงได้เบิ่ง เพิ่นก็เบิ่นถ่ายแถวนั้นกันเนาะเราก็สิไปเบิ่งกับหูกับตาว่าเป็นอะไรในอาการของเพิ่นน่ะนะเนาะ ไปส่องเยี่ยมเบิ่งเพิ่นเนาะ เพราะว่าเราก็ลงหลายมื้อเลย ทางดีกว่าทางพุ้นเนาะเว้ยทางทางนี้ เขาเจ้าเฮ็ดทางใหม่
ทางไทยเนาะ
แม่นก็ส่ำนี้ก็พออันนั้นอยู่ คันทางว่างั้น บางเทิงก็เต็งก็บ่ไหว
โอ้เขาหน้าก็
แม่น ก็สิคือกันกับข้าวแถวนาเราหั้นแหล้วเพราะว่าฝนหาก็ตกมาเด้ <laughs>
เฮ็ดกันดอก
เออแม่นได้หมวกไปใส่ซะเฮ้ย
คือทั้งหมวกทั้งกันนอกกันนี่นะพี่น้อง
จักไปใส่ตอนใด
แม่นพี่น้องไปทางใดน่ะคนแนมเป็นถอดพี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงดังครับพี่
เสียง เสียงต้องมา
โอ้นั่นจะเป็นเชิงนั่นเลยพี่น้อง
<laughs>
กล้องหน้าได้กล้องหลังก็ได้เด้อ
อันนี้น้องสละหัดหัดหนาแต่บ่หัด <laughs> โอ้ย สองสาวอยู่ตามหลังบัดนี้
น้องนาดนะครับรถคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น
คันสิใส่แม่ม่านครับก็โอ้ยคือสิเอาเปรียบแม่ม่านโพดพี่น้อง
<laughs>
น้องนายก็อยากนั่งทั้งหลังนั่นแหละซาใจก็ได้ โอ้เขาเจ้าเชียงหน้าเขาเจ้าไปทางเนาะ
แม่นมีไผอยู่นำอีกแม่
ไปมาตั้งแต่ผมแถวนี้
แต่กี้เป็นป่าหกกัน
เออ เดี๋ยวจะเป็นป่าเนาะ ที่เป็นป่าเป็นตะยาน โอ้นั่นนี่เป็นครัวอีก
ว่าเขาเจ้าเฮ็ดใหม่เนาะแต่กี้เราลงไปอยู่หลุมอะนะเราลงอั่น โอ้
ตึก
อันนี้คือหมู่บ้านปังเนาะ แม่น ขึ้นบางเทิงมันก็จะมีทางไปอีก
แม่นเนาะ
แม่น ป้างามมาดีเฮือนหลังนี้นะ งามงาม บ้านปังนี่ทางดีนะเว้ย
เออบ้านปังทางนี้
แม่น พาพี่น้องชมวิว ชมวิวแถวอันหนทางนี่แหละเนาะแถวบ้านบ้านนอกบ้านนา บ่ได้เข้าในเมืองหากเราเลาะเบิ่งแต่ละบ้านน่ะนะเพราะว่าเราขี่รถผ่านผ่านไปเนาะผ่านไปบ้านบ่าวต้นกล้าว่าสิเป็นจั่งใดหมู่บ้านซุมเพิ่น หมู่บ้านเพิ่นสิเป็นจั่งใดเราสิให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า
คือสิบ่ฮอดบ้านบ่าวต้นกล้าดอกเขาสิได้จบคลิปก่อนนั่นแหละ
แม่น
บ่าวต้นกล้านะไว้ทีหลัง
แม่น
ใช้เวลานานเท่าไรนาทีก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ยเป็นชั่วโมงพุ่นแหละเพื่อเฮาสิฮอด ไกลเติบพี่น้อง ทำบ้านเฮาไปบ้านบ่าวตายพุ่นแหละ สามแยกพี่น้อง สามแยกไปนี่บ้านน้องโพสีเนาะ ลงไปนี่ทางลงไปทางบ้านบ่าวต้นกล้าเฮาก็สิได้ลงไปนี่พี่น้องถ้าขึ้นไปนี่ทางบ้านน้องโพสีพี่น้องเอ้ยมีสามแยกอยู่ตรงนี้เนาะ ออกมาจากบ้านปังพี่น้องเอ้ย
ทางบ้านซุมเพิ่นนี่ดีนะเว้ย
เออ
ทางอันจุเฮาไปทางนั้นหนูเขียนน่ะว่าทางมันบ่ดีปานใด
แสดงว่าฝนตกบ่แห้งบ่เนาะ
โอ้เมื่อวานนี่ฝนตกบ้านเฮาบ้านเพิ่นบ่ได้ตกได
โอ้ แสดงว่าบ้านเฮาเป็นคนดีกว่าบ้านเพิ่นอีกซะ
แม่น
เออน่ะเห็นบ่แห้งกันเกิก บ้านเฮายังเปียกอยู่กระถึกหนทาง จักนาทีแล้วบัดนี้
ทางเปื้อนเปื้อนเนาะ อันนี้ฮักฮอดบ้านน้องหวาดแล้ว
ยังบ่ฮอดบ้านบ่าวต้นกล้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้คือบ้านหยังก็
บ้านน้องหวาด
บ้านจังหวัดเมืองยางบอกไป
เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต เขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่ได้ยามเนาะเขาเจ้ายามกลางคืนจ้ะ สงสัยกลางเว็นให้คนเผา <laughs> กลางเว็นคนน่ะปบเบิด
เวียนไทยก็ หาเงินหาไกลเนาะ
แม่น
เขาเจ้าก็ไปทำงานทำงาน อยู่ไร่อยู่นาแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็หาก็ฮอดบ้านน้องวัดยังบ่ได้ฮอดเบาบ้านบ่าวต้นกล้า แสดงว่าไกลพอสมควรพี่น้องเอ้ย
แม่น
ผ่านตรงไร่ตรงหน้ามากก็หลาย
เราผ่านมาสี่บ้านแล้วแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ฮะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยน้องนัดก็ให้น้องกัน คำนำโศกเป็นตากล้องให้เพราะว่าเฮาขับรถเนาะตอนนี้เฮาก็รออั่น สนีป้าแล้วก็แม่น้องกิ๊กพี่น้องเอ้ยยังบ่มาอยู่ ก็พากันจอดรถรออยู่ตอนนี้นะ สิไปบ้านบ่าวต้นกะแล้วแต่ว่าไกลไกลบ้านนะพี่น้องเอ้ยผ่านมาเท่าไรบ้านแล้ว บางทีเฮาเว้าอาจสิบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเสียงรถอันแล่นเนาะมันก็สิลมแฮงแฮง เฮาก็ขอโทษนำหลายๆเนาะ ให้น้องสลาจับกล่องให้ก็จักว่าตาลิงตาลายพี่น้องเบิ่งก็จักว่าสิลายตาซ้ำบ่จัก เฮาก็ขอโทษอลีเนาะพี่น้องเนาะขอโทษหลายๆเนาะ <laughs> เพราะว่าถนนหนทางมันก็บ่ค่อยดีเพิ่นว่าทั้งจมท้องแล้วก็ทั้งอัน
ทั้งจมท้องเบิ่งหนึ่งจมท้องเบิ่งหนึ่งจับกล้อง
จับมือมือหนึ่งว่าซั่นโอ้ยว่าซั่น <laughs> พี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดก็ได้ยังอีกไกลฮะ สนีป้ากับแม่น้องกิ๊กยังบ่มาแม่ลงทางแล้วบ่น้องสละ แม่ลงทางแล้วบ่จัก
จาก บู
พี่น้อง
สองสาว
มาแล้วมาแล้วสองสาวคิดว่าลงทาง
ลงทางบ่เฮ้ย
คิดว่าลงทาง โอ้ย
ยังบ่ฮอดง่ายเลยหนทางกะ แค่แต่หนทางบ้านบ่าวอันนี้ดีแท้เนาะเฮ้ย <laughs> บ่าวต้นกล้านี่ เป็นบางบ่อนก็บ่ดีแต่ว่าในชุมชนเนาะคือสิในหมู่บ้านเนาะนี่เนาะ หนทางก็สิดีแหน่โอ๊ยตายแล้ว ป้าลุงเอ้ยผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเพราะว่ามือเบื้องหนึ่งจับท้องอยู่มือเบื้องหนึ่งจับกล้อง เป็นมือกล้องให้น้องนัดเพิ่น เขาหน้าเพิ่นคืองามแท้เลย
งามเนาะ
แม่น
เขียวอุ่มทุ่ม
ใครแต่หมุนมีอีกลายอยู่ พาพี่น้องชมวิวอยู่ตรงไหนตรงหน้าอันนี้หน้าปูเต่งได้นี่นะละหวานเอาได้นี่ นี่
เป็นหนทาง
อืม โลดไหนมายามพ้นน่ะขี่ไปได้เลยได้นี่มันลื่น ยามนี่แค่นี้มันยังแห้งแน่คันช่วงฝนตกนะเว้ยขี่บ่ได้ซะ อย่าพากันลงให้หน้าได้ โอ้ยหนทาง มันเปื้อนกับเปื้อนแห้งแท้เนาะเฮ้ย
หาถ่ายออกมา
ปลาลูกซอยแน่ ป้า
ให้ป้าลุงเบิ่งทั้งหลังให้ป้าลุงเบิ่งเลย ว่ามันเป็นจังไดโอ้ย
หนทาง
โอ้ย ตายแล้วจะมาเป็นแบบนี้อ่ะ
โพดโพว่าหนทาง ฝนตกบ่จักว่าเมื่อคืนคือทางเปื้อนแถวๆตกก็ตกบ่ทั่วกันดอกบางทีก็ตกเป็นบางบ้านคือบ้าน คือเจ๊เสื้อแดงเมื่อเมื่อนั้นแล้ว บ้านเราบ่ตกแฮง ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้ว
อันนี้กาย
สนี่ก็ <laughs> สนี่ลง ว้ายสิมาเห่ากันนี่
ว้ายฮอดแล้ว
นี่เซ็ตระบาดต้นเด้ ตอนนี้เราก็มาฮอด จบดีมาฮอดเฮือนบ่าวต้นกล้า เป็นอะไรเดียวนี่บ่เลยลงมาแต่หำเฮือนนี่เหรอ
เป็นจังใด
เปิดกล้องขึ้นไปเลย อืม กำลังสิมานำเพิ่นบางใดนี่เพิ่นมาลงมาซ้ำ
สนีกายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ฮอด
หากะฮอด
แม่เฮาลงพี่น้องเอ้ยลงไส้นั่นลงไส้นี่ขึ้นมาบ่ได้
โอ้ย อืม
ผมนั่งอยู่ไหนพี่
ตาตะกะตูทางนั้นมีขวด
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปพอตีอ่นเป็นจังใด
เป็นจังไดเก็บท้อง
กำลังนั่ง
เป็นจังใดจังใดเฮ้อ
ไปป่วย
หอเป็นโรคกระเพาะนะ
กินแต่กับไข่ละซ้ำ
อื
กินแต่กับไข่
ม
เรื่องออกไปไหม
อืม เป็นจังไดไข้แน่ล่ะบ่
เต็ม
ไอ้เนี่ย
ก็
ยังบ่ได้ไข่
ไข้คือบ่ไข้
อื
ไข่คือบ่ไข่
ม
เจ็บก็เจ็บเจ็บก็เศร้า
ไข้คือบ่ไข้
เจ็บแล้วก็ใส่
บางเทื่อมันเจ็บก็ไปได้สบาย
เอาไปสักยาติ
อืม
ไปหาหมออยู่มื้อนี้ว่าสิไปหาหมอแล้วบ่นัดกันแล้วก็
อืม
ช่วยแล้วก็บ่ไปซะว่ามื้ออื่นสิไปหาหมือ
อ ม
เก้าโมง
เก้าโมงแล้วบ่ไปซะ
อืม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 
พักมื้ออื่น
อืม
หอนเลย
เอามาบ่อื่นเพิ่นว่า
ทางเบิ่งมื้ออื่นพุ่นน่ะ
สิไปหาหมอ เพื่อนเพิ่นก็คือแน่นี่แหละพี่น้อง
เออ
เต็มแล้วสี่
สินอนได้ละสี่คนเต็ม
สี่สาวเข้ามาเต็มเลย
<laughs>
มันบ่ทันมีหมู่เมียนเด้ เกินครัวก็ยังเฮ็ดทันแล้ว
อ๋อ
ยังสิเฮ็ดอยู่
แม่น
พังเบิ่งเช้าเจ็บกระเพาะแล้วยังสิเฮ็ด
เพิ่นบ่มี
เฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเอง
โอ้เฮ็ดเอง
แต่สังกะสียังบ่มีบ่
แม่น
ยังขาดขาดหลายอย่างสังกะสี น้องละน้องสลาก็สิคลอดลูกแล้วบัดนี้
บ่ สังกะสีเขา บริษัทเขาปิด
อืม
คันเขาบ่ปิดก็ สิสร้างมาเฮ็ดเลย
กล้องไว้ก่อนก็ได้
ค่อยๆเฮ็ดไปหั้นแหละเนาะ
แม่
อืมพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
นี่
ส่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดมาถึงแล้วตอนนี้ก็มาถามข่าวถามข่าวนั่นแหละ
อย่าลืม
แต่เพิ่นก็ว่ามื้ออื่นสิไป
ติดตามช่องแม่น้องกิ๊กนี่เด้อช่องแม่น้อง
นั่นแหละ
แม่น้องกิ๊กคือสิเลือกมันคือซอกเลยนะพี่นะ
แก้มบุ๋มนี่เด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเฮาขอโทษหลายๆขอขอบคุณหลาย
แม่น <laughs> เพิ่นลืม
ลงสบายดี
เอ อจังได้ก็ผักเบิ่งผักส้มเด้อพี่น้องเด้อสี่สาวหาสาวนี่แหละส่งมาต้นกล้านำเนาะ
แบบนี้พี่น้อง
ต้นกล้าหน้าแซงนำเด้อพี่น้องเด้อผักเบิ่งผักส้มเนี่ยเด้อ
เบิ่งเพิ่นแหน่
พ่อยแม่นผักเบิ่งผักส้มเพิ่นแหน่เพิ่นแห่งเจ็บแห่งป่วยแห่งไข้แห่งไปบ่ได้อยู่เนาะ
เพราะว่า เพิ่นยังบ่ได้ผ่าจักเทื่อ
แม่น เป็นโรคกระเพาะพี่น้องเอ้ย เพิ่นแห่งยัง ถ้าพ่อให้เพิ่นมีกำลังใจนะคนเจ็บคนป่วยพ่อให้มีกำลังใจเนาะ
ให้เศร้าไว
อันนี้เบิ่งบ่ฮอดร้อยจักเทื่อนะแบบนี้นะยอดวิวเพิ่นน่ะนะพี่น้อง
มึงดูพี่น้องเพิ่นกินน้ำยังกินแต่น้ำต้ม
เริ่มต้น
กินแต่น้ำต้มพอ
กับไข่
มือละสามสี่หมอ
กินแต่
อืม
นำก่อน
กินแต่น้ำต้มสามสี่หม้ออืม
เช้ากับสองหมอ เที่ยงกับหมอหนึ่งตอนแรกกับสองหมอ
น้ำต้มมันดีกระเพาะนะบ่
อืม
ดีมันก็บ่ดีดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเป็นแห้งเป็นหึงนะ
เนี่ยผมไปคุดให้ ไปคุดหางยาให้
อืม
ต้นอันเงามันสร้างอันนี้
เอออันนี้เป็นน้องสาวเพิ่นผู้นั่งอยู่นี่เนาะ
สร้างยาคิ้วอันนี้บ้านเจ้า
แม่น
เป็นน้องสาวของของบ่าวต้นกล้าคนนี้นะ
ต้นยาคิ้วหางยาคิ้ว
อืม
น้องเพิ่นไปหาคุดมาให้หากไม้จ้ะ
แม่น
ไปสิหากยังแน่น้องเพิ่นนี่แหละ
อยู่ซองไอ้น้อง แม่น
อยู่สองไอ้น้อง
เฮาก็เพิ่งมาเยี่ยมเพิ่นเทื่อหนึ่งเพราะว่าได้ยินข่าวว่าเมื่อบ่ได้
อืม แม
เฮาก็เลยมาเยี่ยมเพิ่น
่น
มาเยี่ยมเบิ่งครัวเพิ่น
อื
หนทางก็จนแม่
ม
หนทางบ่ดี
โป้ใส่ออกบ่แหละพี่น้องเอ้ยคันสิมาดูหนทาง
แม่นหนทางกะเลียรอ
ทางบ่ดีนะมันคึม
ทางบ่ดี
แม่น ในล็อกดาวน์บ่